สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นตอนที่ สิบสอง ของซีรีส์เติบโตในความรักด้วยการเฝ้าเดี่ยวจากพระคัมภีร์ 1 โครินธ์ วันนี้เราก็มาถึง 1 โครินธ์บทที่ เจ็ด ข้อ สิบเจ็ด ถึง สามสิบเก้า ในข้อ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ ท่านเปาโลก็กล่าวต่อไปว่า อย่างไรก็ตาม องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงประทานฐานะแก่แต่ละคนอย่างไร เมื่อพระเจ้าได้ทรงเรียกให้เขามาแล้วก็ให้เขาดำรงอยู่ในฐานะนั้น ข้าพเจ้าขอสั่งให้คริสตจักรทั้งหมดทำตามดังนี้ มีชายคนใดที่พระเจ้าทรงเรียกเมื่อเขาได้รับรอยเข้าสุนัตแล้วหรือ อย่าให้เขาลบรอยนั้นเสีย หรือมีชายคนใดที่พระเจ้าทรงเรียกเมื่อเขามิได้เข้าสุนัตหรือ ก็อย่าให้เขาเข้าสุนัตเลย การที่เข้าหรือไม่เข้าสุนัตไม่สำคัญอะไร แต่การประพฤติตามพระบัญญัติของพระเจ้านั้นสำคัญ ให้ทุกคนอยู่ในฐานะที่เขาอยู่ เมื่อพระเจ้าทรงเรียกนั้น พระเจ้าทรงเรียกท่าน เมื่อยังเป็นทาสอยู่หรือ ก็ไม่เป็นไร จริงอยู่ ถ้าท่านจะสามารถไถ่ตัวออกมาได้ ก็ควรไถ่ดีกว่า แต่ถึงอย่างไร ก็ดี ผู้ใดที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเรียก ในขณะที่ยังเป็นทาสอยู่ ผู้นั้นก็ได้เป็นเสรีชนขององค์พระผู้เป็นเจ้า ฝ่ายคนที่รับการทรงเรียกเมื่อเป็นเสรีชน คนนั้นก็เป็นทาสของพระคริสต์ พระเจ้าทรงซื้อท่านด้วยราคาสูง อย่าเข้าเป็นทาสของมนุษย์เลย ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ท่านทุกคนดำรงอยู่ในฐานะอันใด เมื่อพระเจ้าทรงเรียกก็ให้ผู้นั้นอยู่กับพระเจ้าในฐานะนั้น พี่น้องที่รักในข้อ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ นี้ ท่านเปาโลก็ได้สรุปหลักการสำคัญที่อยู่เบื้องหลังคำแนะนำทั้งหมดว่า จงดำเนินชีวิตในสถานะที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงจัดให้ และที่พระเจ้าทรงเรียกท่านนั้นต่อไป คือให้อยู่ในสถานะนั้นต่อไปนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นยิวหรือต่างชาติ เป็นทาสหรือเป็นไท การเปลี่ยนแปลงสถานะภายนอก มันไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด แต่การเปลี่ยนแปลงภายใน คือการเชื่อฟังพระเจ้าในจุดที่คุณอยู่นั้นสำคัญยิ่งกว่านะครับ นี่ก็เป็นคำสอนที่ปลดปล่อยคุณและผมจากความคิดที่ว่า ถ้าเพียงแต่ฉันยังโสดอยู่ล่ะ หรือถ้าเพียงแต่ฉันแต่งงานแล้วล่ะ ถ้าเพียงแต่ฉันรวยกว่านี้ หรือถ้าเพียงแต่ฉันเป็นอิสระจากหนี้สินแล้ว ฉันก็จะรับใช้พระเจ้าได้ดีกว่านี้ พี่น้องที่รัก ท่านเปาโลก็สอนเราว่าอย่ามัวคิดแบบนี้ เพราะว่าพระเจ้าทรงเรียกพวกเราให้ซื่อสัตย์และถวายเกียรติแด่พระองค์ในจุดที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดก็ตามนะครับ ในข้อ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ท่านเปาโลกล่าวว่า ท่านมีภรรยาแล้วหรือ อย่าหาช่องที่จะทิ้งภรรยาของท่านเลย ท่านเป็นคนตัวเปล่าหรือ ก็อย่าหาภรรยาเลย ถ้าท่านจะแต่งงานก็ไม่มีความผิด และถ้าหญิงสาวพรหมจารีจะแต่งงานก็ไม่มีความผิด แต่คนที่จะแต่งงานนั้นคงจะต้องยุ่งยากลำบากใจ ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะให้ท่านพ้นจากความยุ่งยากนั้น พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าหมายความว่ายุคนี้ก็สั้นมากแล้ว ตั้งแต่นี้ไปให้คนเหล่านั้นที่มีภรรยาอยู่แล้วก็ดำเนินชีวิตราวกับไม่มีภรรยา และให้คนที่เศร้าโศกดำเนินชีวิตราวกับมิได้เศร้าโศก และผู้ที่ชื่นชมยินดีก็ดำเนินชีวิตราวกับมิได้ชื่นชมยินดี และผู้ที่ซื้อก็ให้ดำเนินชีวิตราวกับเขาไม่มีกรรมสิทธิ์เหนือสิ่งใดเลย และคนที่ใช้ของโลกนี้ก็ให้ดำเนินชีวิตราวกับมิได้ใช้อย่างเต็มที่เลย เพราะว่าระบอบของโลกนี้กำลังจะล่วงไป ในข้อ สามสิบสอง เปาโลกล่าวต่อไปว่า ข้าพเจ้าอยากให้ท่านพ้นจากความสารวนวุ่นวาย ฝ่ายคนที่ไม่มีภรรยาก็สารวนในการงานขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อจะทำสิ่งที่เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ แต่คนที่มีภรรยาแล้วก็สารวนในการงานของโลกนี้ เพื่อจะทำสิ่งที่พอใจของภรรยา เป็นการสองฝักสองฝ่าย ฝ่ายหญิงที่ไม่มีสามีและสาวพรหมจารีนั้น ก็สารวนในการงานขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อจะได้เป็นคนบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ แต่หญิงที่มีสามีแล้วก็สารวนในการงานของโลกนี้ เพื่อจะทำสิ่งที่เป็นที่พอใจของสามี ข้าพเจ้าว่าอย่างนี้ก็เพื่อประโยชน์ของท่าน มิใช่จะเอาบ่วงบาศมาคล้องท่าน แต่เพื่อความเป็นระเบียบให้ท่านปฏิบัติต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยปราศจากใจสองฝักสองฝ่าย พี่น้องที่รักสำหรับตอนนี้ท่านเปาโลก็ย้อนกลับมาที่เรื่องคนโสดอีกครั้งนะครับ โดยให้เหตุผลว่าทำไมการเป็นโสดจึงดีกว่า ก็เพราะในสถานการณ์ตอนนั้น คือในยุคของเปาโลตอนนั้นนะครับ คริสเตียนเขาก็โดนข่มเหงกันหนักมาก การเป็นคนโสดมันก็จะมีความวิตกกังวลน้อย สามารถทุ่มเทเวลาสมาธิให้กับงานรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้อย่างเต็มที่ ส่วนคนมีคู่ก็ต้องแบ่งเวลาและความใส่ใจให้กับคู่ครองของตัวเอง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีและถูกต้อง แต่มันก็ทำให้มีภาระมากขึ้น คือตรงนี้ไม่ใช่ว่าให้คุณแสวงหาการเป็นโสดนะครับ คนละยุคคนละสมัย ที่เปาโลพูดนี้ก็กำลังพูดกับคนในยุคของเขา ซึ่งคริสเตียนก็โดนข่มเหงหนักนะครับ แต่ประเทศไทยเราตอนนี้สถานการณ์ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น คือตอนนี้ประเทศไทยเราก็เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยนะครับ แล้วก็เด็กเกิดใหม่ก็น้อยลงเรื่อยๆ ประชากรของประเทศก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเมื่อแต่งงานกันก็ควรจะมีลูกนะครับ หรือคนโสดก็ควรจะแต่งงาน คือมันก็คนละยุคคนละสมัยนะครับ คำสอนของท่านเปาโลที่เน้นให้อยู่เป็นโสดในยุคสมัยนั้นก็อาจจะไม่ใช่เหมาะกับยุคสมัยนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีการข่มเหงคริสเตียนหนักมากในประเทศไทยเกิดขึ้น การอยู่เป็นโสดมันก็จะดีกว่า เพราะว่าก็ไม่ต้องมีความวิตกกังวลในเรื่องเอ่อครอบครัวและก็ลูกๆนะครับ ท่านเปาโลย้ำว่าเป้าหมายสูงสุดของชีวิตนั้นมันก็ไม่ใช่การแสวงหาความสุขในชีวิตสมรส หรือว่าการมีอิสระในชีวิตโสด แต่มันคือการหาวิธีที่เราจะสามารถรับใช้พระเจ้า และอุทิศตัวแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ดีที่สุด นี่ก็คือบทสรุปของ 1 โครินธ์บทนี้นะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าพระองค์มีเรมาพิเศษอะไร ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรมาที่ได้รับก็คือ พระวิญญาณก็ทำให้ผมปิ๊งแวบระลึกได้ถึงฟีลิปปีบทที่สี่ข้อสิบเอ็ดท่านเปาโลกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ได้บ่นถึงเรื่องความขัดสน เพราะข้าพเจ้าจะมีฐานะอย่างไรก็ตาม ข้าพเจ้าก็เรียนรู้แล้วที่จะพอใจอยู่อย่างนั้น เห็นไหมครับพี่น้อง แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่าเคล็ดลับของท่านเปาโลก็คือ การเรียนรู้ที่จะพอใจในสถานการณ์ทุกสถานการณ์ที่เป็นอยู่ขณะนี้ ทุกสถานการณ์ของชีวิต ไม่ว่าจะกำลังเป็นคนโสด หรือแต่งงานแล้ว หรือเป็นแม่ม่ายพ่อม่ายหรือเป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ตาม ก็ล้วนเป็นของประทานและเป็นการจัดเตรียมจากพระเจ้าในแต่ละจังหวะชีวิตของแต่ละคน การไม่พอใจในสถานะปัจจุบันของตน มันก็จะทำให้เกิดกิเลสแผดเผาใจ แล้วก็ไม่มีสันติสุข แต่การตระหนักว่าทุกสิ่งก็ล้วนเป็นของประทาน และเป็นการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้า มันก็จะทำให้จิตใจไม่รุ่มร้อน และก็มีสันติสุขได้ในทุกสถานการณ์นะครับ สำหรับในสายตาของพระเจ้า ไม่มีสถานการณ์ใด ไม่มีสถานะใดสูงส่งกว่ากัน ทั้งการเป็นโสด หรือการแต่งงาน ต่างก็เป็นของประทานที่พระเจ้ามอบให้แต่ละคนแตกต่างกันไป หน้าที่ของเรามันไม่ใช่การดิ้นรนปรารถนาจะมีสถานะเหมือนกับคนอื่นให้ได้ แต่เป็นการค้นพบและยอมรับน้ำพระทัยพระเจ้าด้วยความพอใจ ไม่บ่นถึงสิ่งที่ไม่มี แต่ขอบพระคุณสำหรับสิ่งที่มีที่ได้รับมาแล้ว และขอบคุณพระเจ้าถึงสถานะที่พระองค์ได้มอบให้คุณเป็นอยู่ขณะนี้ แล้วใช้มันเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์นะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงคำคำหนึ่งของชาวพุทธ คือคำว่าสันโดษ เคยได้ยินคำว่าสันโดษไหมครับ คำคำนี้ก็มีความหมายคล้ายๆกับคำสอนของท่านเปาโลเลยนะครับ คือพระพุทธเจ้าก็สอนให้ชาวพุทธสันโดษ แปลว่าให้พึงพอใจในสิ่งที่ตนมีและเป็นอยู่ในปัจจุบัน เห็นไหมครับ มันก็สอดคล้องกับคำสอนของท่านเปาโลเลย เพราะอะไร ก็เพราะว่าความไม่พอใจในสภาพปัจจุบัน มันก็เป็นตัวการทำให้เกิดกิเลสแผดเผาร้อนรุ่มในใจ แล้วทำให้ขาดสันติสุขนะครับ บางคนก็ไม่พอใจที่ตัวเองมีเงินน้อย ไม่ได้ซื้อสิ่งที่อยากจะได้ บางคนก็ไม่พอใจที่เป็นโสด อยากมีแฟน มีคู่ครอง หรือบางคนมีคู่ครองอยู่แล้ว แต่ก็ไม่พอใจ อยากได้คนใหม่มาแทนคนเก่า ความไม่พึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่นี่แหละครับ มันทำให้ร้อนรุ่มไม่มีความสุข มันก็คือกิเลสตัณหาที่แผดเผาใจไงล่ะครับ ทั้งพุทธและคริสต์ก็สอนเหมือนกันเลย แต่การพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ ไม่ได้แปลว่าให้เป็นคนขี้เกียจจนไม่อยากจะทำอะไรมากมายนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้น เพราะมันมีข้อแตกต่างก็คือ พระเจ้าต้องการให้เราขยัน ใช้ของประทานความสามารถของเราอย่างเต็มที่ ใช้ทรัพยากรทุกอย่างที่พระองค์ประทานมาให้แล้ว เพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่อจะแสวงหาทรัพย์สมบัติหรือหาคู่ครองมาสนองกิเลสตัณหาตัวเอง แต่ให้ใช้เพื่อ ขยันขันแข็งนำสิ่งที่ได้รับมาจากพระเจ้านั้น มาใช้เต็มที่ในการรับใช้พระองค์ และรับใช้เพื่อนบ้าน และรับใช้สังคม เป็นการถวายเกียรติพระเจ้าต่างหากละครับ ไม่ใช่เพื่อสนองกิเลสความอยากที่แผดเผาตัวเอง เป้าหมายสูงสุดของชีวิตคริสเตียนเรา ไม่ใช่อยู่เพื่อสนองกิเลสตัณหาความอยากส่วนตัวที่แผดเผาใจนะครับ ดังนั้นการอธิษฐานขอสิ่งใดต่อพระเจ้าก็ไม่ใช่เพื่อสนองกิเลสตัณหาที่แผดเผาใจตัวเอง แต่เป้าหมายสำคัญที่สุดก็คือ อุทิศตัว อุทิศทุกสิ่งที่เราได้รับมาจากพระเจ้า แด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อที่จะรับใช้พระองค์และรับใช้เพื่อนบ้านต่างหากละครับ เรมาวันนี้ก็ปรับมุมมอง เปลี่ยนวิธีคิด mindset ชีวิตของพวกเราใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกจะอยู่เป็นโสดหรือจะแต่งงาน คำถามสำคัญที่จะต้องถาม ไม่ใช่ว่าวิธีไหนจะทำให้ฉันมีความสุขที่สุด สนองความต้องการของฉันได้ดีที่สุด ไม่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  แต่คำถามที่ถูกต้องควรจะเป็น ในสถานะไหน หรือกับคนคนไหน ที่จะทำให้ฉันสามารถรับใช้พระเจ้าและอุทิศตัวแด่พระองค์ได้อย่างเกิดผลที่สุด ควรจะถามแบบนี้กับตัวเองต่างหากละครับ พี่น้องที่รัก พระเจ้าทรงเรียกให้พวกเราสัตย์ซื่อในที่ที่เราอยู่ หรือในสิ่งที่เราเป็นอยู่ขณะนี้ ไม่ใช่ในสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็น เรมาวันนี้ก็ปลดปล่อยเราจากความวิตกกังวลและความไม่พึงพอใจในสถานการณ์ปัจจุบัน พระเจ้าไม่ได้รอให้เราอยู่ในสถานะที่ต้องเพอร์เฟกต์สมบูรณ์แบบที่สุดก่อนที่จะรับใช้พระองค์ได้ แต่พระองค์ต้องการความสัตย์ซื่อของเรา ในหน้าที่การงาน ในคู่สมรส ในครอบครัว และในสถานะที่เราเป็นอยู่ในวันนี้ แล้วอุทิศตัวแด่พระองค์ โดยทำทุกสิ่งด้วยความรักและถวายเกียรติแด่พระองค์นะครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน ให้คุณตอบคำถามต่อไปนี้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คำถามแรกคือ คุณมีความคิดทำนองว่า ถ้าเพียงแต่ฉัน จุดๆๆ หรือ ตัวอย่างเช่น ถ้าเพียงแต่ฉัน ได้งานใหม่ หรือ ถ้าเพียงแต่ฉันโสด หรือถ้าเพียงแต่ฉันแต่งงานแล้ว พี่น้องที่รักคำว่า ถ้าเพียงแต่ฉัน จุดๆๆ ฉันได้มีนั่น ได้มีนี่ ได้เป็นนั่น ได้เป็นนี่ ได้ทำนั่น ได้ทำนี่ คำพูดแบบนี้มันกำลังขัดขวางคุณ จากการรับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ ในจุดที่คุณมีคุณเป็นอยู่ณปัจจุบันหรือไม่อย่างไร คำถามที่สองคือ สถานะทางสังคม หรือตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ กลายมาเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ มากกว่าตัวตนที่คุณเป็นในพระคริสต์หรือไม่อย่างไรครับ คำถามที่สามคือ เปาโลกล่าวว่า เวลาเหลือน้อยแล้ว และสภาพของโลกนี้ก็กำลังล่วงไป มันได้ส่งผลต่อการจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังในชีวิตประจำวันของคุณอย่างไรหรือไม่ครับ หรือคุณยังคงใช้ชีวิตราวกับว่าโลกนี้จะเป็นบ้านถาวรของคุณ และหลงลืมไปว่าสวรรค์ต่างหากที่เป็นบ้านถาวรนิรันดร์ของคุณ คำถามที่สี่ก็คือ อะไรเป็นสาเหตุให้คุณวิตกกังวลขณะนี้ครับ และมันกำลังครอบครองอารมณ์ความคิดจิตใจและเวลาของคุณมากที่สุดตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเปล่า มันเป็นความวิตกกังวลฝ่ายโลกใช่ไหม เช่น ฉันจะเอาใจใครดี ฉันจะแสวงหาอะไรดี หรือว่ามันเป็นความกังวลฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้า เช่น ฉันจะรับใช้อะไรดี ฉันจะทำอย่างไรให้พระองค์พอพระทัย คุณเป็นอย่างไรครับ คำถามที่ห้าคือ เมื่อมองดูตารางเวลาหรือมองดูตัวเลขในบัญชีธนาคารของคุณ มันสะท้อนถึงว่าคุณกำลังใช้เวลาและทรัพย์สินเงินทองส่วนใหญ่เพื่ออะไร เพื่อสร้างบ้านชั่วคราวของคุณบนโลกนี้ หรือเพื่อลงทุนให้กับบ้านถาวรของคุณในแผ่นดินสวรรค์ครับ เมื่อคุณใคร่ครวญคำถามห้าข้อนี้แล้ว ก็อย่าลืมอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงให้คุณรู้ตัวด้วยนะครับ แล้วจดบันทึกลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้ หรือนำมาแบ่งปันโดยพิมพ์ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับ พรุ่งนี้เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อในหนึ่งโครินธ์บทถัดไปนะครับ อย่าพลาดกดกระดิ่งกดติดตามอย่างต่อเนื่อง เพื่อคุณจะได้เติบโตขึ้นในความรักของพระเจ้าไปด้วยกัน และจะได้เป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายได้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ